ถังอบเป็ดนะครับ ตัวนี้ใช้หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้หัวเร่งเด็ดขาดนะครับ ต่อสายแก๊สใช้เข็มขัดรัดนะครับ เปิด จุดนะครับให้กด แล้วบิด แช่ไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วปล่อยมือนะครับ อยู่ตรงกลางขนานกับพื้นคือแรงสุดนะครับ บิดลงก็คือติด วงในอย่างเดียวนะครับยังเบาอยู่ อยู่ตรงกลางแรงสุด หมุนขึ้นเบาได้อีกนะครับตรงกลางก็ยังเบาได้อีกแต่ถ้าเลยขึ้นมาก็คือดับนะครับ อันนี้เป็นกระจกเอาไว้ดูของด้านในนะครับที่บอกอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็เปิดดูได้